องว่า ช่วยอัปเดตสถานการณ์ของคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือ Ethereum ให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเราจะเห็นว่า Bitcoin กับ Ethereum เนี่ย ดำดิ่งลงทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่เกินคาดนะครับเขาก็คิดกันไว้แล้วว่ามันจะต้องเกิด แล้วก็เป๊ะๆเลยนะครับ คาดว่า มันเกิดเป็นรูป head and shoulder พอ head and shoulder ปุ๊บเนี่ย ถ้า head สูงจากฐานเนี่ยถ้ามันขึ้นไปสูงเท่าไหร่นะครับ พอมันเกิด shoulder head แล้วพอ shoulder ปุ๊บเนี่ยมันจะลงไปต่ำเท่ากับที่มันสูงขึ้นมา
อ่า
ก็เป๊ะตามนั้นเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดี อะไรก็ตามที่มันขึ้นอย่างเดียวอ่ะโดยที่ไม่มีการย่อเลยอ่ะ
อืม
มันไม่ healthy มันไม่แข็งแรงฐานมันไม่มั่นคง
อืม
ตอนนี้คนที่ซื้อ Bitcoin แล้วทำกำไรไปเนี่ยเขาก็เทขายเพื่อทำกำไร พอทำกำไรเสร็จปุ๊บพอราคามันตกเขาก็จะไปช้อนซื้อข้างล่างอีก ซึ่งในตลอดทุกๆ 12 ปีที่ผ่านมา ในระหว่างที่มันขึ้นน่ะ อย่างที่บอกว่ามันจะ moon ไป 6 เดือนเนี่ยในระยะ 6 เดือนมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ตลอด
อืม
เดี๋ยวก็เกิดอีกเดี๋ยวก็เกิดอีกเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ
อืม
เพราะไอ้การเกิดเหตุการณ์แบบนี้แปลว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะขึ้นสูงกว่าเดิม แต่ถ้ามันขึ้นอย่างเดียวเลยเนี่ยถ้าร่วงคราวนี้ร่วงยาวเลย
อืม
คือร่วงยาวคือ bye bye
อืม
ก็เจอกันอีกที 3 ปีหน้าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องห่วงทั้ง Bitcoin และ Ethereum ทีนี้ต้องบอกว่า
อืม
Bitcoin เนี่ยมันคือพื้นฐานของเหรียญทุกยี่ห้อ เหรียญเวลาเกิดขึ้นใหม่เนี่ยเขาก็จะประกาศ
อืม
ICO ประกาศขายเหรียญอีกประมาณ 6 เดือนเราจะเริ่มใช้เหรียญนี้ อีกประมาณ 4 เดือน 3 เดือนเราจะใช้เหรียญนี้ ตอนนี้เราประกาศขายถูกๆแต่คนเนี่ยเวลาจะซื้อเหรียญต้องใช้ Bitcoin หรือ Ethereum ซื้อ นะครับ เหรียญส่วนใหญ่สร้างบนบล็อกเชนของ
อืม
Ethereum ดังนั้นเขาต้องใช้ Ethereum จ่ายค่าแก๊สคำว่าค่าแก๊สคือค่าธรรมเนียมการโอน
ครับ
เขาก็ต้องเพราะฉะนั้น Ethereum จะเป็นรากฐานของเหรียญหลาย
อ่า
ๆ เหรียญ แต่ในขณะเดียวกันทุก ๆ เหรียญเนี่ยนอกจากรับ Ethereum ก็รับ Bitcoin ด้วย เพราะแม้แต่ Ethereum เองตอนสร้างมาก็ใช้ Bitcoin ซื้อ ไม่ได้เอาเงินดอลลาร์หรือเงินบาทไปซื้อได้ ต้องแลกเป็น Bitcoin ก่อนถึงไปซื้อได้ เพราะฉะนั้น
อืม
Bitcoin มันคือรากฐานของเหรียญทุก ๆ เหรียญ เพราะฉะนั้นเวลาที่ Bitcoin ขึ้นหรือลงมันจะส่งผลกับเหรียญอื่นหมดเลย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ
อืม
ยิ่งตกยิ่งเป็นเวลาเหมาะที่จะซื้อไม่ใช่ซื้อตอนขึ้น อันนั้นก็เรียกแมงเม่านะฮะมันคนเราส่วนใหญ่จะ FOMO คือ fear of missing out ก็คือกลัวตกรถ
อ่า
พอราคาขึ้นขึ้นขึ้นแห่ซื้อ พอราคาตกกลัวขาดทุนขาย อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่หุ้น ถ้าหุ้นเนี่ยตกแล้วมันตกยาว ไม่รู้ว่าจะตกลึกแค่ไหน และไม่รู้จะตกนานแค่ไหน แต่ Bitcoin เนี่ยมันมีวงรอบการขึ้นการลงที่ชัดเจน ตอนนี้เราอยู่ในวงรอบการขึ้น ไอ้การตกอย่างเงี้ยย่อแบบเนี้ยเรื่องปกติ เพราะอะไร ถ้าหุ้นเนี่ยหนึ่งหุ้น 30 บาท ขึ้นเป็น 31 32 มันก็ขึ้นทีละหน่วยถัดมา แต่ Bitcoin มัน 1 ล้าน เวลามันขยับมันก็ขยับหลักแสน ก็เป็นเรื่องปกติ นะครับไม่มีอะไรต้องกังวล แล้วก็ healthy healthy ดีมาก ตอนนี้จะบอกว่าเหรียญที่มีเพื่อนๆถามมาหลายคนว่าอยากซื้อเหรียญโน้นเหรียญนั้นเหรียญนี้เหรียญเล็กๆ ผมต้องยืนยันก่อนว่าผมบอกแนะนำให้เพื่อนซื้อ Bitcoin เนี่ยเพื่อไม่ใช่เพื่อการเก็งกำไรระยะสั้นนะ ผมให้ซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะยาวนะครับเหมือนซื้อที่ดินเหมือนซื้อทองคำเก็บ เราไม่ใช่ซื้อที่ดินวันนี้แล้วเราขายพรุ่งนี้ที่ไหนอะเราซื้อที่ดินมาเราจะขายก็ต่อเมื่อเราจำเป็นต้องใช้เงิน หรือเห็นว่ากำไรมันขึ้นมากๆแล้วเหมาะเราถึงจะขาย Bitcoin ก็เหมือนกัน แต่ทีนี้ก็จะมีเพื่อนที่เล่นหุ้นอยู่อะแล้วมันก็อดไม่ได้นะครับพอตอนแรกก็ไม่กล้าเข้า Bitcoin พอเข้าปุ๊บคราวนี้จะมาเลยเฮ้ยตัวนั้นน่าซื้อไหมตัวนี้น่าซื้อไหมผมบอกแบบนี้เหรียญตัวอื่นอะ Bitcoin เปรียบเสมือนทองคำมันขึ้นตามกาลเวลา ยิ่งเวลาผ่านไปนานมันยิ่งแพง แต่เหรียญตัวอื่นเปรียบเสมือนกับหุ้น จะต้องดู performance ของบริษัทใช่ไหมถ้าบริษัททำได้ดีเหรียญมันก็ขึ้น บริษัทนี้คนไม่อยากใช้เหรียญก็ไม่มีใครต้องการมันก็ตก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่การันตีเหรียญใดๆเลย แต่จะบอกว่าช่วงนี้ มันกำลังจะเข้า altcoin season altcoin season คือทุกๆ ครั้งที่ Bitcoin มัน moon เนี่ย มันจะพาเหรียญอื่นนะ moon ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยก็จะขาย Bitcoin ส่วนหนึ่ง เอามาซื้อเหรียญเล็ก ๆ ที่ราคามันยังถูกอยู่ อย่างเช่นเหรียญ Polkadot ต้องถามก่อนว่า Polkadot คืออะไร เอางี้ Bitcoin เกิดมาเป็นเหรียญแรก เหรียญที่ 2 ที่เกิดมาคือ Ethereum Ethereum เนี่ยคือ Bitcoin ติดปีก Bitcoin ใช้ได้เฉพาะแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเงินเท่านั้น คือถ้าคุณจะสร้างแอปอื่นขึ้นมาบน Bitcoin ต้องเป็นเหรียญยี่ห้อใหม่เท่านั้น แต่ว่า Ethereum เนี่ยเป็นบล็อกเชนที่ ให้เราเนี่ยสร้าง การใช้งานด้านไหนก็ได้ จะทำเลือกตั้งนะครับ จะเลือกตั้งผ่านบล็อกเชน Ethereum ก็ทำได้ จะเป็นบริษัท Grab Taxi จะใช้ Ethereum ทำได้หมด เพราะว่ามันสามารถใช้ Smart Contract Smart Contract เคยอธิบายไปแล้วก็คือ เมื่อไหร่ที่สัญญาหรือเงื่อนไขครบ มันก็จะทำการสั่งให้เกิดเหตุการณ์ต่อไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ไม่มีใครห้ามมันได้ แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น Ethereum เนี่ยเหมือน Bitcoin ติดปีกเขาจึง Ethereum เนี่ยคนจึงแห่ซื้อ แล้วมองว่า Ethereum เนี่ยคืออนาคตของอินเทอร์เน็ตโลกใหม่ อีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยคนจะต้องเปลี่ยนจาก server base จากอินเทอร์เน็ตธรรมดาขึ้นมาอยู่บนบล็อกเชนแล้วจะต้องเลือกใช้บล็อกเชนของ Ethereum นะครับคนจึงแห่ซื้อ Ethereum เพราะมองเห็นแล้วว่าถ้าอินเทอร์เน็ตทั้งโลกย้ายฐานมาบน Ethereum มูลค่ามันจะมหาศาลขนาดไหน แต่พอปรากฏว่าใช้ไปได้สัก 2-3 ปีก็พบแล้วว่า Ethereum ก็มีจุดอ่อน จุดอ่อนของ Ethereum ก็คือ มัน scalability หรือการรองรับคนจำนวนมากอะทำธุรกรรมพร้อมกันใน 1 วินาทีอะมันทำได้ไม่กี่ธุรกรรม มันทำได้แค่หลักพันหลักหมื่น มันยังไม่ถึงหลักแสน อย่าง Visa Card เนี่ยคนทั่วโลกรูดพร้อมกันเนี่ย พันคนหมื่นคนเนี่ยมันรองรับได้มันรับไหว แต่พอ Ethereum เนี่ยถ้าทำแบบเป็นหมื่นคนปุ๊บรถมันติดมันต้องต่อแถว เพราะฉะนั้นเนี่ย Ethereum ณปัจจุบันเนี่ยยังรองรับคนไม่ได้หลักแสนใน1วินาที เขาก็จะทำ Ethereum 2.0 ที่จะสามารถแก้ตรงนี้แต่ยังทำไม่สำเร็จ ในขณะเดียวกันก็มีบริษัทอื่น ๆ พยายามสร้างจุดที่ Ethereum ทำไม่ได้เนี่ยพยายามสร้างเหรียญขึ้นมาหรือแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อมาแก้ปัญหาตรงนี้แย่งคนจาก Ethereum เข้ามาอยู่ ตรงนี้ทำได้ทำไม่ได้ก็ช่าง แต่ Polkadot เป็นเหรียญหนึ่งที่ <coughs> เจ๋งมาก ก็คือ Polkadot เนี่ยมันเหรียญอื่นๆ จะมีแค่บล็อกเชนเดียว Ethereum ก็มีบล็อกเชน Ethereum เหรียญอื่นก็จะสร้างบล็อกเชนตัวเอง หรือไม่ก็ไม่ได้สร้างมาสร้างบน Ethereum เหมือนกับ Ethereum เป็นตลาดนัดแล้วมาแค่มาเปิดร้านใหม่บนตลาดนัด แต่เหรียญยี่ห้ออื่นเนี่ยสร้างตลาดนัดเองหรือสร้างบล็อกเชนเอง แต่ว่าเขาก็จะสร้างกันแค่ตลาดเดียว แต่สำหรับ Polkadot เนี่ยมันสร้างบล็อกเชนหลักของมัน แล้วมันสร้างบล็อกเชนย่อยย่อยย่อยแต่ละบล็อกเชนย่อยเนี่ยแก้ปัญหาเหรียญยี่ห้อนั้นยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ เหรียญไหนมีปัญหาอะไรไอ้นี่มันแก้ให้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Polkadot เหรียญเดียวเนี่ยสามารถจะแลก swap สลับสับเปลี่ยนไปใช้เหรียญอื่น หรือแก้ปัญหาเหรียญอื่นให้ได้ มันจึงเป็นม้ามืดที่มาแรงปีมันเพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วเอง เมื่อปีที่แล้วประมาณสิงหาคมเนี่ยผมบอกให้ ซื้อเอาไว้ตอนนั้นตอนที่เปิดตัวเนี่ยประมาณไม่กี่บาท 6 บาท 7 บาท แล้วก็ตอนที่ผมบอกเนี่ยสิงหาคมเนี่ยมันประมาณ 17 บาท ผมบอกว่าให้ซื้อไว้ เพราะว่ามันจะขึ้นแบบประมาณ 2-300%ปรากฏว่ามันขึ้นจากสิงหาคมมาปัจจุบันเนี่ย500 บาทไปละสูงสุด นี่ไม่ใช่ 500 600%แล้ว แต่ที่เขาคำนวณเอาไว้เนี่ยในรอบการ moon ของ Bitcoin ปีนี้ไอ้ Polkadot เนี่ยอาจจะขึ้นถึง $1,000ไอ้ขอโทษ 2-3,000 บาทอะเอาเงี้ยจาก500เนี่ยอาจจะขึ้นถึง2 3อาจจะขึ้นถึง 3,000 บาทได้100 ดอลลาร์ใช่ไหมอาจจะขึ้นถึง100 ดอลลาร์ได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขา predict เอาไว้ เพราะว่ามันมาแรง ตอนนี้มันแซงแล้วจากที่มัน no name มาเลยเนี่ยแค่ไม่กี่วันมันขึ้นมาเป็น market cap มันตอนนี้ขึ้นอันดับ 3 แล้วคือประมาณ 70,000 ล้าน ประมาณ 70,000 ล้านแล้วแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยคนความนิยมของมันเนี่ยก็แสดงว่ามันอ่ะ มันมีคนให้การยอมรับเยอะ ถ้าถามว่าตัวไหนน่าเล่นที่ผมมั่นใจเลยที่ว่าที่ผมกล้าแนะนำเลยก็คือ Ethereum กับ Polkadot 2 ตัว ส่วนตัวอื่นๆ มันก็ขึ้นทุกตัวแหละ แต่มันจะไม่ได้ขึ้นขนาดนี้ละ เพราะมันอยู่มานานแล้ว มันอยู่มา 3 ปี 4 ปีละนะครับ แต่ว่าไอเนี้ยมันเพิ่งขึ้นไอ้มันเพิ่งเกิดมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังใหม่อยู่ มันก็พร้อมจะให้คนจำนวนหลักแสนหลักล้านเข้ามาซื้อ แต่เหรียญอื่นนะมันมีคนเป็นแสนเป็นล้านซื้อไปแล้วการเติบโตมันก็จะไม่กระโดดแบบนี้ ปกติแล้วนะครับ วงจรของเหรียญเอาคอยใหม่ๆ เวลามันเกิดออกมาสู่ตลาดเนี่ย เวลาตัวไหนที่บูมอ่ะเวลาติดตลาดเนี่ยขึ้นหนึ่งรอบเนี่ยในหนึ่งรอบปีเนี่ยขึ้นประมาณ 1,500 ถึง 2,000% มันไม่เหมือนหุ้นขึ้น 2% 3% 5% ก็ดีใจละอินนี่มันขึ้น 2,000% เพราะฉะนั้นที่มันขึ้นมาถึง 500 บาทเนี่ยจาก 17 เนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดามากในวงการคริปโตเขาไม่ได้ตื่นเต้นกัน แต่ถ้าเข้าใหม่ๆก็อาจจะตื่นเต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็บอกว่าถ้าจะซื้อไอ้พวกเหรียญพวกนี้ก็อยู่ที่ความเสี่ยงของทุกคนเอง เพราะว่าผมเนี่ย สนับสนุนให้ซื้อ Bitcoin เพื่อ ถ้าซื้อ Bitcoin แบบเทรดรายวันคุณก็มีโอกาสขาดทุน แต่ถ้าซื้อ Bitcoin แบบผมที่เก็บระยะยาวไม่มีวันขาดทุนโอเค ผมสรุปตรงนี้ก่อน
เพื่อนมีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามผมถามต่อให้คือว่า คาดว่า Bitcoin เนี่ยที่บอกว่าเพื่อนที่บอกว่า Head and Shoulder ใช่ไหม อ่า
ใช่
ประมาณว่าจะลงประมาณไหนที่แบบว่าน่าจะต่ำสุดที่เราจะสามารถซื้อได้เลยครับ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอเปิดหน้าจอหน่อยนะครับ จำได้ไหมในคราวที่แล้วที่ผมบรรยายไปเนี่ยที่ผมบรรยายไปเนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมพูดไว้คือให้ Bitcoin เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม CMA Future เราสามารถ Future Bitcoin ได้เราสามารถซื้อ Bitcoin ล่วงหน้าแล้วกะว่าอีก3เดือนราคามันจะเป็นเท่าไหร่เราอาจจะขึ้นหรือจะลงเรากะล่วงหน้าแล้วอันนี้คือการซื้อ Bitcoin เก็งกำไรล่วงหน้าแต่มันมีสิ่งประหลาดอย่างหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin Future CME เนี่ยถ้ากราฟเปิดมาแล้วกราฟมันมีช่องว่างโอเคนะเห็นกราฟแล้วนะ
เห็นกราฟแล้วครับเห็นกราฟแล้วครับครับ
อันนี้คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดกราฟมาปุ๊บอ้าวกราฟมันไม่เหลื่อมกันแท่งนี้กับแท่งนี้มันมีช่องว่างอันนี้เขาเรียก gap ช่องว่างตรงนี้ก็มีช่องว่าง ตรงนี้ก็มีช่องว่างจากตรงนี้มันต่ำสุดตรงนี้แล้วอยู่ๆเปิดมาตรงนี้คือมันไม่เหลื่อมกันแบบตรงนี้ อันนี้ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่มีช่องว่างเหลือเชื่อมากเลย Bitcoin ราคาจะตกลงมาปิดช่องว่าง ไม่รู้เป็นอะไรไหมไม่มีใครอธิบายได้เพราะอะไรแต่พอปิดเสร็จมันจะปิดเร็วมากปิดแวบเนี่ยแล้วก็กลับขึ้นไปตอนนี้ที่เขาคาดว่านะไอ้ช่องว่าง2อันข้างล่างเนี่ยช่องว่างมันเล็กและต่ำมากอาจจะลงไปไม่ถึงแต่ช่องว่างอันเนี้ยที่ 26,300 23,600 ดอลลาร์มาประมาณ 700,000 กว่า 7-8 แสนนะ 750,000 อันเนี้ย ช่องว่างตรงเนี้ยคือหยุดที่ 23,600 ดอลลาร์แล้วมันบังเอิญว่าไอ้ช่องว่างที่ว่าเนี่ยมันดันไปตรงกับ head and shoulder head เนี่ยอันนี้คือ shoulder ไหล่ซ้าย หัว ไหล่ขวา ไหล่ขวาเนี่ยความสูงจากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้พอเราเอามาวัดเนี่ยมันจะจุดที่มันเบรกออกมาเนี่ยจากตรงนี้มันจะเท่ากับตรงนี้ซึ่งมันก็เท่ากันกับ 23,600 ดอลลาร์เหมือนกันไปตรงกับไอ้ช่องแก็บของ CMA พอดีก็เลยคาดว่าถ้าลงลึกสุดอาจจะลงถึงตรงนี้ แต่ถ้าลงลึกต่ำกว่านี้ก็จะลงแค่แบบ5นาที10นาทีแวบขึ้นมา ไอ้ตรงนี้จะอยู่ก็อยู่หลักวัน ถ้าลงถึงตรงนี้ปุ๊บแป๊บเดียวกระเด้งขึ้นทันที พอกระเด้งขึ้นเนี่ยจะสร้าง new high ใหม่ อันนี้คือนักวิเคราะห์เขาพูดนะ ผมก็ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะเกิดแบบนี้ แต่ว่าที่นักวิเคราะห์หลายๆสถาบันหลายๆช่องพูดกันเนี่ย คือวันหนึ่งผมดูเป็น10ช่องอ่ะ ก็พูดตรงกันว่าถ้าลงมาถึงตรงนี้แป๊บเดียวจะกระเด้งขึ้นไปสร้าง new high ใหม่ แต่ใครจะรู้ว่ามันจะสร้างเลยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะต้องรออีก1อาทิตย์2อาทิตย์1เดือน แต่ไม่ต้องห่วงครับ ภายในปีนี้มันแตะ3ล้านแน่นอนผมมั่นใจ แต่ว่าบริษัทอื่นหรือสถาบันอื่นบอกว่าภายในปีนี้ถึงธันวาคมเนี้ยมันจะแตะกระทั่ง15ล้าน โอเค15ล้านอาจจะดูเวอร์วังไป อย่างที่ผมบอกอะยังไง2ล้าน2ล้าน5 3ล้านถึงแน่ๆ ถ้าเขากล้า predict ว่าถ้าบริษัทระดับโลกกล้า predict ว่าจะถึง15ล้าน3ล้านมันต้องถึงอะ ทีนี้ผมก็มี